สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาดู พระหลวงพ่อโสธรกันนะคะ อันนี้เป็น 80 ปีกรมตำรวจนะคะพี่ อันนี้เนื้อ 3K หรือเปล่า สามกษัตริย์หนูไม่รู้ว่าพูดผิดหรือยังไงก็ต้องขออภัยนะคะ ใครที่กำลังตามหานะพี่นะ ทักได้ที่ ID Line เลยนะคะ BUNG.55 หรือโทร 0887207006 ดูภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป อย่าลืมทักที่ ID Line เลยนะคะ พี่ดูภาพเพิ่มเติมนะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ องค์นี้สวยมากเลยนะพี่นะ เนื้อ 3K สามกษัตริย์หรือเปล่า น่าเก็บอีกองค์เลยนะคะ สนใจทักได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ